เฮ้ยละระบายละระบาย เราจะละระบายพี่กิต
น้องตายน้องตาย
อยู่ใกล้แจงมาก หัวใจแจงเต้น เฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ เก่งเกินไปหรือเปล่าโดนเลย
โดนเลยเหรอโดนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในเกม Dead by Daylight Mobile นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ รอบนี้นะคะ จุ๊บแจงมากับพี่กิตอีวาเกมเมอร์ด้วยนะคะ แหมเกมดีๆแบบนี้เนี่ยจะไม่ชวนเพื่อนๆเล่นได้ยังไงถูกไหมล่ะ ซึ่งสำหรับเกมนี้นะคะ Dead by Daylight เนี่ยมาในรูปแบบเกมมือถือแล้วนะคะ เป็น Dead by Daylight Mobile จากค่ายของ NetEase นะคะ เปิดให้บริการณตอนนี้นะคะ ก็คือ Google Play Store ของระบบโทรศัพท์ Android นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จุ๊บแจงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างเนาะ ส่วนสำหรับโทรศัพท์ระบบ iOS เนี่ยเขาก็จะปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดให้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ด้วยนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งได้มันกันอย่างแน่นอน แต่บอกไว้ก่อนนะคะ Dead by Daylight Mobile เนี่ยมาในรูปแบบมือถือ ภาพลื่นสวยคมชัดอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะน่ากลัวขนาดไหน และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในเกมแล้วเรียบร้อยนะคะ กับพี่กิตอีวาเกมเมอร์นั่นเองค่ะ วู้ฮู้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เข้ามาแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกราฟิกคุณภาพสูงมากๆ แล้วบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Dead by Daylight Mobile ตัวนี้เนี่ยได้รับลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องทุกประการเลย
ใช่มาจากเวอร์ชัน พี ซี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
The Ghostface หรือว่า Trapper นะฮะหรือว่าตัวละครฝั่ง Survive ต่างๆทุกอย่างหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าเกม Dead by Daylight Mobile ตัวนี้นะคะ เป็นเกมแบบ สี่ vs หนึ่ง ก็คือจะมีผู้รอดชีวิตหรือว่าฝั่งของ Survival ทั้งหมด สี่ คน แล้วก็ฆาตกร หนึ่ง คน เราจะต้องหาทางออก โดยการปั่นไฟให้ครบทั้ง ห้า เครื่อง แล้วก็ออกไปทางประตูให้ได้นะคะ บอกเลยนะว่าเกมนี้ฆาตกรโหดมาก
ใช่แล้ว
แต่ว่าคือเราก็เชื่อมือเนาะ เพราะว่าเราค่อนข้างเซียนเนาะ
อื
เนาะพี่กิตเนาะ
ม อืมนิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ
อ่ะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ก่อนเล่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะมี perk ต่างๆมากมายให้เราสามารถเลือกใช้ได้ด้วย perk ที่จุ๊บแจงเอามานะตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็น perk วิ่งไว ส่วนตอนนี้ปลดล็อก perk อีกอันนึงได้แล้วเอาอะไรดีล่ะเนี่ย อืม อะดรีนาลีนละกันแบบเวลาเจออะไรเงี้ย
อืมอะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
เออ มันจะได้วิ่งไวหน่อย ถ้าฆาตกรมาเจอเราเมื่อไหร่ เราจะได้ วิ่งหนีทัน และถ้าฆาตกรมาเจอพี่กิตเนี่ย เราจะได้วิ่งหนีทันเหมือนกันค่ะ
อื มก็คือโอนโอน
<laughs> โอน ป่ะลุยกันเลย มาแล้วครับลานเก็บของเก่า โอ้
โอ้ยตัวตัวไหนอ่ะ
แจนจะบอกก่อนนะคะทุกคนว่าเกมนี้เนี่ยดูภาพดิ ลื่นไหลมากๆ แถมสภาพแวดล้อมที่เราเห็นอยู่เนี่ยเสมือนจริงมากๆนะคะ ให้ความรู้สึกแบบว่าดูแบบ
สยองขวัญ
น่ากลัววังเวง น่ากลัวจริงๆเลยอะ
อืมเหมือนในเวอร์ชัน พี ซี เลยนะฮะที่พี่บอกว่าโอ้โหน่ากลัวมาก
ใช่ครับ ไม่ต่างจากเวอร์ชัน พี ซี เลยนะคะ ลื่นมากด้วย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย
โอ้
ด้วยความที่เกมจะต้องปั่นไฟ เดี๋ยวแจงปั่นไฟก่อนละกัน เดี๋ยวจะโชว์ skill เทพว่าเวลาปั่นไฟที่แบบมันดีๆเนี่ยแบบเป๊ะๆมันปั่นกันยังไง
เออ
เป็นไงอ่ะ ปั่นให้เร็ว ปั่นให้ไว ถ้าปั่นได้ก็ออกประตู
แถวพี่แถวพี่มาแล้ว เฮ้ยเป็น Trapper พี่เจอ Trapper ที่วางกับดักอ่ะ
อุ้ย แต่แจงไม่ได้เอา perk trap มาเลยอ่ะ มองยากนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ถ้าสมมติมันอยู่ในแบบพวกพุ่มไม้อะไรเงี้ย
ใช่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 
นะเซต
ใช่โอ้โหเสร็จข้างหลังด้วยเสร็จข้างหลังด้วยเออเจอฆาตกรแล้ว ฆาตกรอยู่ตรงบ้านเล็กครับผมบ้านเล็กสี่เหลี่ยม
ครับผม มันอยู่ใกล้แจงมากพี่กิตบอกเลยว่าใกล้แบบ
ๆใช่
ใกล้มาก เจ้ามันน่าจะมาตรงแจงแต่แจงแอบตู้ ไม่รู้หรอก กั้นหายใจเก่งขนาดนี้ไม่รู้หรอก
โอ้ย โอ้โห แอบตู้ด้วยนะ
แอบตู้ครับ เฮ้ยมีคนโดนกับดัก
อุ้ยใครโดน มีคนโดนกับดัก
เพื่อนโดนเพื่อนโดนกับดัก
ผมจะลองเดินเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน
ต้องต้องดูกับดักดีๆด้วย มันจะวางไหมวะ
ถ้าไม่ช่วยช่วยนะ
ช่วยแล้ววิ่ง
เฮ้ยโอ้ยจุ๊บแจงช่วย
วิ่งแจงช่วยแล้ว
โอเคโอเคโอเค ระวังกับดักระวังกับดัก
ดูอยู่พี่ดูอยู่ อย่าวิ่งมาทางนี้ ออกไป
แล้วมันหนีฆาตกรอยู่
แล้วฆาตกรจะเห็นเราไหมคิดว่า อ๋อ เข้าไปเครื่องที่เสร็จ
เขาอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
โอเครีบไปรีบไป เครื่องสุดท้ายพี่กิตเครื่องสุดท้าย
รอให้เสร็จรอให้เสร็จ
นี่แจงปั่นไม่ระเบิดเลยเนี่ยเก่งปะ
โอ้แน่นอนอ่ะมันขึ้น skill check หรือเปล่า
ขึ้นดิ
อ๋อนึกว่าไม่ขึ้น
เพื่อนเจ็บไปหนึ่งนะครับ
โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ย
กูไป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 
easy ไปปะเนี่ย ถามจริง
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอท่ออยู่นี้
โอเค งั้นเดี๋ยวแจงออกเลยละกัน พี่กิตรอท่อนะ เดี๋ยวแจงเป็นคนเปิดประตูเอง มาเพื่อนมา
ก็ไม่อยากจะรอเท่าไหร่นะไม่อยากจะรอเท่าไหร่อะลูกแจงเปิดเลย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 
เปิดอยู่เปิดอยู่ครับ เปิดอยู่ครับ โอเคมีเพื่อนวิ่งมา
เฮ้ยเพื่อนมานะเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาพร้อมฆาตกรเพื่อนมาพร้อมฆาตกร
แล้วเอามาทำเพื่ออะไรล่ะ
พี่ เอา เอา Jubjang เปิด Jubjang เปิด
พี่กิตไปพี่กิตหนีไปพี่กิตหนีไปแจงเปิดอยู่แจงเปิดอยู่
Jubjang เปิด
พี่กิตไป
เอา
พี่กิตไป มันมาแล้วพี่กิต
อ้า
อ้ายมันเอาไปแล้วมันเอาพี่กิตแล้วมันเอาพี่กิตพี่กิตคานออกพี่กิตคานออก
Jubjang เอาออกแล้วพี่คาดออกพี่คาดออกไปแล้ว พี่คาดออกไปแล้ว
อ้า แล้วเพื่อนอะเพื่อนอะไม่ไม่สนแล้วไปแล้ววู้ฮู้ เย้ ว้าว
โอ้
แบบที่เราคุ้นเคย ตอกแลมคิน
นี่มันมาจากด่านของไมเคิลเมเยอร์ส
ใช่ครับผมด่านไมเคิลเมเยอร์ เอาเป็นว่า
อุ้ยอะไรอ่ะมัน
เฮ้ย ละระบายละระบาย
อุ้ย
เราจะละระบายพี่กิต
น้องตายน้องตาย
อยู่ใกล้แจงมาก หัวใจแจงเต้น เฮ้ย มันรู้ได้ไงอะ เก่งเกินไปหรือเปล่าโดนเลยช่วยด้วย
โดนเลยเหรอโดนเลย
ช่วยผมด้วยครับ
ใจเย็นนะ
ช่วยด้วยผมโดนแขวน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมโดนแขวนแล้วครับ
เอาจุ๊บแจงโดนจุ๊บแจงโดนทีเดียวตายเลยอ่ะ
เขาดึงออกตู้ไง
อ๋อ
แล้วเขารู้ได้ไง
คือเขาจะไปหยิบขวานในตู้พอดี Jubjang ซึ่งตรงนี้มันจะหยิบขวานในตู้
โถ่เอ้ย
แล้วจุ๊บแจงไปเข้าตู้เขาจะหยิบขวาน
ขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ ยังไปแล้ว ไม่หยิบขวานอะไรตรงนี้ไปหยิบที่อื่น
พี่อยู่ไกลๆเออจุ๊บแจงกันนี่เหรอมานี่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 
นี่นี่นี่พี่กิตหิ้วหน่อยหิ้วหน่อยหิ้วหน่อย เออเช็ดหัวเช็ดหัวเช็ดหัวเกาหัวแจงหน่อยสระผมสระผม
โอเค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  อืม นวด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 นิดนึงนะ
เออนวดหน่อยโอเคพี่กิตงั้นหน้าที่ของเราก็คือ
มาปั่นเลยเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ปั่นครับปั่นไฟครับ
หนูพี่ปั่นกันเสร็จแล้วเนี่ย
เอาเสร็จแล้วจริงด้วย
เอาเพื่อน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 อยู่เฉยๆดิแกวิ่งทำไมเราอยู่เฉยๆโอ้เพื่อน
โห คือฆาตกรตัวนี้ถือว่าโหดอยู่นะ
โหดสิแต่เพื่อนเราเล่นอะไรกัน
ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ skill ของเขานะคะก็คือ ปาขวานอ้า
โดนทุกคนโดนทุกคน
ไม่ไม่ไม่แต่ยังไม่โดนแต่ยังไม่โดน
เอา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 
มันตามไม่กี่ไปมันตามไม่กี่ไป
เอา ตามเราทำไม คนดังคนดัง
โอ้ยว้าว้า ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยผมวิ่งวนไปหมดแล้วครับ
โอเคไปช่วยเพื่อนที่ที่นอนอยู่
อุ้ยลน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  พี่กิวช่วยเพื่อนก่อนเลย แจงหาที่ปั่นไฟที่หนึ่งก่อนนะ
โอเค
ขอหาของด้วยแป๊บนึง
พี่เจอเพื่อนนอนอยู่เนี่ย
เก็บสวัสดีครับ โอเคจะได้กล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปช่วยในการปั่นไฟได้นะคะมันจะทำให้วิธีการปั่นไฟของเราเนี่ยไวมากยิ่งขึ้นประเด็นคือ
ถอนเสาก็ได้นะ
อีอะไรนะ
มันสามารถไปถอนเสาไว้ด้วย
ใช่ครับถอนเสาได้ด้วยครับ
ไปดีกว่า
อุ้ยเครื่องระเบิด เจ็บทุกคนน่ะตอนนี้เจ็บทุกคนน่ะไม่มีใครไม่เจ็บอ่ะแต่ว่าแจมปั่นไฟได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะพี่
โอเค เราต้องหาเครื่องหนึ่ง
เสร็จแล้ว เสร็จนะครับ
โอเคอยู่ไกลๆ
แล้วแม็กวิ่ง
อยู่ไกลๆกันเลยครับผมนะ
โอ้โหเพื่อน
อ้าวมีคนโดน เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
แจงเจอเครื่องสุดท้ายแล้วแจงปัดแล้วนะ
ปั่นเลยปั่นเลย
โอ้ยตื่นเต้นว่ะเครื่องท้ายเครื่องท้ายอยู่ในมือเรา
โอ้โหเจอ เจอไฟฉายเอาไฟฉายมาทำไมนี่
ไอคุณลุงคนนั้นน่ะต้องไปช่วยเพื่อนเพื่อนล้มอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคฮิวฮิว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ เตรียมเตรียมประตูเลย
ประตูเหรอโอเคใกล้ๆอยู่นะ
พี่กิตมันมาหาแจง
เอา
แจงจะเอาให้เสร็จพี่กิตต้องรอดแจงเสียสละเอง
เอาเสร็จเอาเสร็จมีคนโดนมีคนโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเคงั้นพี่ปั่นเลยนะ
เอาเลยพี่
ดึงประตูพี่ดึงประตู
โอ้ยวิ่งเหอะไปวิ่ง มันมาอีกฝั่ง อ้า
เอา มีใครโดน
ให้มันโดนไปเลย
มันแตกออกไปยัง
ไม่เอาแล้ว ยังหาไม่เจอ
มาอีกฝั่งมาอีกฝั่งมาอีกฝั่ง
รถตำรวจอาจารย์เจอรถตำรวจ
จุ๊บแจงเห็นไหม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 
พี่กิตเจอมาแล้ว
มาเร็ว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 
แล้วเพื่อนล้มอ่ะพี่กิตแล้วเพื่อนล้มอ่ะ
เพื่อนล้มเอาไงดีเพื่อนล้มเพื่อนล้มมันล้มหลายรอบหลายรอบเหลือเกินอ่ะ
เออคนนี้ล้มอย่างหลายรอบเลย
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่านี่มันจะหมดแล้วนะเกมมันจะหมดถ้าเกิดเกมหมดคือเราตายนะ
ทำไงดีเพื่อนล้ม
เฮ้ยลุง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 ลุกลุงมีคนลุกแล้ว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 
เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปจุ๊บแจงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
เร็ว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  อ้า ออกแล้วไปเพื่อนไป เพื่อนไป
ไอ้ตีมันจะหมดเวลาแล้วจุ๊บแจงออกมาเร็ว
โอเคไปแล้ว แล้วเพื่อนไม่ออก
โอ
โอ้เพื่อนออกมาแล้ววู้ฮู้
้ สุดยอด
โหตานี้มันมากคนลุ้นน่ะแจงโดนตั้งแต่ต้นเกมเลยอะพี่กิตเป็นสองตาที่เล่นแล้วแบบว่าลุ้นมากนะคะโดยเฉพาะตาท้ายตาสุดท้ายนี่จุ๊บแจงโดนตั้งแต่คนแรกเลยนะคะตกใจไปเลยว่ารู้ได้ยังไงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้นะคะเพราะว่าเขาต้องมาหยิบขวานในตู้อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ดันเข้าไปแอบตรงนั้นพอดีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูชุดแต่งกายกันบ้างนะคะทุกคนชุดแต่งกายของเกมนี้เนี่ยสวยหลายชุดมากๆเลยนี่ดู หุยชุดนี้น่ารักอะอันนี้ก็น่ารักโหอันนี้ดูแซ่บนะนี่ อาหมวยหรือเปล่า โอ้โห มีของแต่งตัวแยกเป็นสามเลเวลด้วยกันนะคะก็คือ Silver Gold แล้วก็ Platinum นั่นเองนะคะแล้วก็ดูเลยว่าเราแบบว่าชอบชุดไหนอยากได้ชุดไหนแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะเดี๋ยวเราจะพามาดูของฝั่งฆาตกรกันบ้างนะคะสำหรับตัวฆาตกรเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนี่แบบนี้เลยตามที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะแต่ไม่หมดแค่นั้นเพราะว่าสำหรับ Dead by Daylight Mobile นะคะมีระบบ New Mori คือหาก Killer ใส่เครื่องแต่งตัวระดับพรีเมียม จะสามารถ Kill Survivor ได้เลยแบบทันทีนั่นเองนะคะสุดยอด
ซึ่งปกติเนี่ยโมลิในเวอร์ชัน พี ซี ต้องทำให้ ล้มก่อนหนึ่งครั้งจึงจะสามารถฆ่าได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบแพลตินัมของเวอร์ชันมือถือนี่ก็ ล้มปุ๊บฆ่าเลยนะ ไม่ต้องรอแบบล้มรอบหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องนะฆ่าเลย
อย่างโหด เรายังมีระบบ Team Assemble System ด้วยนะคะ คือผู้เล่นสามารถเข้าร่วมทีมกับเพื่อนของตัวเองและรับของรางวัลได้เลย
ประมาณเหมือนกิวอะนะ
ใช่ เหมือนกิลด์ ถ้าใครมาเล่นคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ เรายังมีแชทโลกที่สามารถหาทีมหาเพื่อนเล่นได้ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากมีแบบกิลด์อยากมีเพื่อนแบบเป็นกลุ่มของตัวเองเนี่ย จริงๆ แล้วอ่ะเราก็สามารถแชทคุยกับเพื่อนๆในเกมได้อีกด้วยนะคะทุกคน ครั้งนี้เนี่ยมันมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันมาเล่นนะคะ เดี๋ยวจุ๊บแจงจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเลยนะคะ ไปโหลดกันเยอะๆนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับระบบ Android ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วนะคะ แต่ว่า iOS เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้ดาวน์โหลดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ แล้วมามันส์กันเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก่อนจากกันนะคะ จุ๊บแจงจะบอกว่า Dead by Daylight Mobile จาก NetEase เนี่ยเป็นเกมแนวสยองขวัญที่ดีที่สุด เพื่อนๆเข้ามาเล่นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้จุ๊บแจงกับพี่กิตอีวาเกมเมอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าพี่กิตลงคลิปใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยนะคะ ส่วนครั้งนี้เราสองคนขอตัวลาไปเล่นเป็นฆาตกรก่อนนะคะ ดูซิว่าฆาตกรของเราจะโหดขนาดไหน
โอ้
ถ้าอยากดูอีกคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงกับพี่กิตไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย